สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อจ้า ให้ชมดอกเข็มที่สวยก็คือชื่อเดียวกันกับ แม่เอ็มม่าเลยจะแม่เอ็มม่าซื้อเข็มเนาะจ้ามื้อนี้สิพากันเข้าในเมืองบึงกาฬคือเก่าจ้ามาเบิงมาเบิงพากันไปหยังน้อมื้อนี้เนาะก็ให้หลานชาย ขับรถให้คือเก่านี่ดักแด้จ้าซื้อมาตั้งแต่ บ้านอีหยังนอได้เป็นอาทิตย์แล้วจ้า เอามากินน้ำอันนี้ในระหว่างเดินทางเลยจ้าขอโทษด้วยจ้าที่เห็นบาทากับ อันนี้ของคุณยายจ้ะเพราะว่าจะไปซื้อเสื้อในให้คุณยายแล้วคุณยายบอกว่าอันที่ใส่ก็มีอยู่สามสี่ตัวยังดีอยู่แต่ว่าแม่เอ็มม่าก็เอาไปทีนี้ซักแล้วยังไม่แห้งก็เลยตากตากอย่างก็คือตาก <laughs> ตากลมไปน้ำจ้ะ เอ็มม่าก็ถูกใจหลายได้นั่งข้างหลังแบบนี้ มื้อนี้พามากูบอนแล้วจ้ะมาซื้อของ เนี่ยกูบอนเฮาหรือกูบอนอย่างเงี้ย มาซื้อของมาในเมืองอีกแล้ววันนี้ มาไม่มาในเมืองวันหนึ่งหรือสองวันแล้วจ้ะหลังจากนั้นก็มาจ้ะ อาจจะเว้นสองวันสามวันเนาะ มาในเมืองบึงกาฬ นี่จ้ะสิ่งที่มา ร้านมื้อนี้ ก็จะมาซื้อ ที่อะไรเขาเรียกที่ใส่ ที่ใส่สบู่ให้คุณยายบ่เออแล้วก็ที่สำหรับตากผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำแล้วก็ที่ห้อยจ้ะที่ห้อยผ้าเช็ดตัว ห้อยหมวกอาบน้ำอะไรคุณยายอยากได้จ้ะ แล้วแม่เอม่าก็ซื้ออันนึง มาเฮ็ดไว้ไหมล่ะกล้องมันใส่นี่โอ้ เอาเอาเก้าอี้ไปเล่นเกมบ่ อันนี้กาเอมม่าอยากอันน้ำมาสั่นจ้ะเพิ่นก็เลยพากันมาหยอด เซเว่นน้อยจ้ะตู้เซเว่นเนาะเขาเรียกเนาะ ว้าว เท่าไหร่นะอ๋อย เอาบ่แพงเลยล่ะชื่อไปเอ็น เอาบ่ ไปเฮ็ดเล่นบ่ เนี่ยที่จริงเอ็มม่ากับพี่ออยว่าจะไม่มาด้วยจ้ะวันนี้เพิ่นก็เลย รู้ว่ามาร้านนี้เพราะว่าเพิ่นเคยมาแล้วทีหนึ่งว่ามีตุ๊กตา ที่อยากได้จ้ะก็เลยพากันมารอเบิ่งตุ๊กตา ก็ได้ไปซองตู ได้จักแบรนด์อีหยังบ่เนี่ยจำบ่ได้ได้ตุ๊กตาที่เป็นหัวแครอทอันนึง แล้วก็จะเป็นกระต่าย ไหนหันหน้ามาให้แม่เบิ่งดู เป็นกระต่ายตัวหนึ่งแต่รวมแล้วสองตัวนี้ห้าร้อย ห้าร้อยสิบแปดบาทจ้ะ อืมเอมม่าจ่ายเองเพราะเป็นเงินเพิ่นวันเกิดบ้านได้เบิดอยู่จ้ะ น้องพนักงานคนขายน่ารักดีจ้ะก็เลยแอบถ่ายน้องเขา ส่วนหลานแมนกับหลานโตเตียก็ รอจ้ะรอพี่เอมม่าอันนี้พวกแม่เอมม่าก็ได้วันนี้เนาะที่ร้านโฮมโปรก็ได้ถังขยะ ให้ตัวเองหนึ่งถัง ให้พี่สาวคนโตหนึ่งถัง พี่อ้อยกับเอมม่าถือตุ๊กตาคุยกันจ้องแจ้งจ้องแจ้งได้เวลาแม่จ่ายตังค์นะจ๊ะ พันสามร้อยหกสิบหกบาทจ้ะวันนี้ซื้อของไม่เยอะเนาะ จากนั้นก็มา อ่าร้านมาห้างโลตัสต่อจ้ะ เงินยังไม่หมดไม่กลับเนาะ ข้างนอกฮ้อนคักฮ้อนแน่เกือบเกือบสี่สิบองศา เข้ามาทางในห้าง เย็นฉ่ำแตกต่างกันขนาดเลยจ้ะพอเข้ามาทางในแล้วก็มากิน อาหารก่อนด้วยจ้ะเพราะว่าอาหารมันจะมีแผนกอาหารแล้วก็พิเศษแตงกวาจะเพิ่มแตงกวาสิบบาท แล้วก็ น้าแส กับออยนั่งกินด้วยกัน แม่เอมม่าก็อยากกินข้าวขาหมูอยู่แต่ว่าต้องไปกับเอมม่าจะเอมม่าจะไปกิน เค เอฟ ซี กับหลานสองคนนี่ก็จะไปกิน เค เอฟ ซี คือกันจ้ะ มาเบิ่งว่า สิสั่งอีหยังกินแหน่มื้อนี้นะเอลง YouTube บ้านหลานคนนี้กินหลายหลายเลยไม่เวียกกับบ่เฮ็ด เบิ่งหน้าให้หยังข้านคุดติ
แรงแล้ว
เออกระแรงไปแล้วตอนนี้มัน คุณคอสมัคร เหลืออีกอันนึงมันปะให้น้องเอมม่าเอมม่า หน้าโต๊ะเรากระเป๋าแม่ตรงนั้นน่ะ อ่ะ จักเลี้ยวหนีไปเข้าห้องน้ำแล้วบ่ บ่กินแล้วได้แม่ได้กินถ่าแล้วแหละ
ตอนนี้อยู่ที่ เค เอฟ ซี ค่ะ อันนี้เป็นตัวเตค่ะ
พี่
พี่ตัวเตค่ะ แล้วก็พี่เมย์ แล้วก็พี่ออยค่ะ อันนี้น้องเอมม่าค่ะ กิน เค เอฟ ซี นะกันค่ะ
อ๋อสิวไปจะบีบเนาะ เนี่ย นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวสิมานี่แม่เบิ่งผ้าอยู่นี่ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เด็กกิน เค เอฟ ซี กันนะจ๊ะส่วน ส่วนมากทุกเกือบทุกๆ ครั้งที่มา เค เอฟ ซี แม่เอมม่าจะไม่ค่อยกินอะไร บางทีก็จะไอศครีมแค่นั้นจ้ะแค่อันเดียว ก็มาเข้าห้องน้ำจ้ะเข้าห้องน้ำจะให้ดูเลยจ้ะเดี๋ยวนี้บ้านเราทำห้องน้ำเนาะเลียนแบบต่างประเทศจ้ะเห็นไหมเนี่ย มันจะไม่มีสายฉีด อย่าคิดว่าต่างประเทศทุกอย่างเขาทำทำทันสมัยเนาะจ้ะมันไม่ใช่นะจ๊ะมีเขาในแหละล้าหลังเรานี่แหละทันสมัยเนี่ย มันเป็นห้อง เอ่อนี่แล้วก็บอกว่าห้ามทิ้งกระดาษทิชชู่อะไรเงี้ยเข้าใจจ้ะอืมเข้าใจว่ามันไม่ต้องทิ้งเนาะต่างประเทศก็เหมือนต่างประเทศบางที่เขาก็บอกไม่ให้ทิ้งผ้าอนามัยเป็นเรื่องปกติเนาะ หลังจากนั้นแม่เอม่าก็ให้มาดู อ่าห้องน้ำแบบ แบบชักโครกนะจ๊ะเนาะแบบชักโครกก็เหมือนกัน เห็นไหม ไม่มีสายฉีดจ้ะ แล้วทีนี้บางคนเขาไม่เข้าใจเนาะจะไม่มีสายฉีด อ่าถ้ามีสายฉีดก็ยังแบบว่าฉีดก่อนแล้วค่อยเอากระดาษทิชชู่เช็ดมันก็จะมีอึติดหน่อยๆทิ้งขยะมันจะอันนี้มันไม่มีสายฉีดและไม่ให้ทิ้งกระดาษทิชชู่ลงอ่ะ เออ พูดเรื่องห้องน้ำเสร็จเนาะแล้วก็แม่มาก็ได้กินข้าวขาหมูพอดีจ้ะ หลังจากเด็กๆกิน เค เอฟ ซี เสร็จก็ ให้เงินพี่ออยร้อยหนึ่งมาให้เอ็มม่ากับพี่ออยเล่นเกมนะจ๊ะเพราะว่าหมดแค่นี้พอเพราะว่าถ้าไม่หมดถ้าให้เยอะกว่านี้เด็กมันจะเล่นต่อจะไม่ได้จะไม่ได้กลับบ้านง่ายจ้ะ อ่าโซนที่เขาขายอาหารที่ห้างก็ติดกับของเล่นพอดีได้จ้ะ แล้วทีนี้พอ กินข้าวเสร็จก็จะกลับบ้านเลยเด้อแต่ว่ามาละมาแวะร้านมุกดาเบเกอรี่ก่อนร้านดังของเมืองกาญเลยจ้ะร้านเค้กร้านขนมอร่อยมาก อันนี้เค้กวันเกิดของแม่เอมม่าเนาะก็มาซื้อร้านนี้เลยจ้ะ เนี่ยเค้กเขาสวยเราจะให้เขาเขียนหน้าเค้กว่ายังไงก็ได้ตกแต่งหน้าเค้กแบบไหนก็ได้นะจ๊ะเนาะ ลงสิ ใส่รองเท้าที่หลัง
ฉันไม่ไปอยู่นี่
ลงไปเตะ เย็นบ่อยู่นี่ มาซื้อเสื้อในให้ยายจ้า ซื้อเสร็จแล้วก็กลับบ้าน อ่าถ้าเอมม่านั่งข้างหลังแม่ก็ตั้งต้องนั่งด้วยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากลัวเขาแบบยืนหรือว่าไม่ระวังรถไม่อะไรนี่จ้ะ เด็กๆมันก็ชอบนั่งหลังเพราะว่า นอร์เวย์มันทำไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ
ชอบน้องนี่ค่ะ
ดูซิมันชื่ออะไร
Hvordan lukter det, Emma?
ไม่ใช่
Lukter det godt?
หลังจากกลับถึงบ้านแล้วพี่ออยกับเอมม่าก็พากันไปซื้อ ขี้ยางกับลุงม็อกกับป้ารอนด้วยจ้ะในสวนบางคนเขาก็ให้ไปขนที่สวนเนาะจ้ะเนาะบางคนก็มาขายที่ลานสวัสดีให้ยายหน่อย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไร
ชื่อต้นหอมค่ะ
อยู่ปออะไรคะ
ป สี่แล้วค่ะ
หิวบ่าวยัง
มีแล้วค่ะ
<laughs> อ่าวันนี้เราจากแม่บ้านกับแม่มากลับมาจากบึงกาฬนะจ๊ะเนาะแล้วก็ไปดู ห้องน้ำใหม่ยายแต่ว่าช่างเขายังทำไม่เสร็จห้องน้ำคือใกล้เสร็จแต่ยังไม่เสร็จแม่มากก็เลยไม่อยากไปถ่ายเลยอย่างร้อนด้วยจ้ะแล้วก็กลับมาบ้านกลับมาบ้านก็ทีนี้จะไปกินหมูกระทะไม่ได้กินหมูกระทะเราไปถ่ายถ่ายรูปเฉยๆที่บ้านป้ารอนลานยางนะจ๊ะเด้ออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เลยโทรไปหาแม่ของต้นหอมเมื่อวานว่าให้ต้นหอมนอนกับเอมม่าได้ไหมอยากนอนกับเอมม่าพี่เอมม่าก็อยากให้นอนด้วยก่อนจะกลับนอร์เวย์ซะจ้ะไปเลยจ้ะไปเบิ่งข้าเจ้ากินหมูกระทะกันเพราะว่าต้นหอมก็หิวข้าวแล้วในล่ะเนาะ อืมไปกันเลยจ้า โอ้ยมันปิดผิดด้าน อันนี้พี่ออยส่งรูปมาให้ดูว่าเขากำลังกินหมูกระทะกันมาไหมอย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้ ต้นหอมเป็นคนถือกล้องให้ ยายด้วยจ้า ต้นหอมน่ารักพูดเพราะยิ้มหวาน นี่มาฮอดแล้วนะบ้านปลอนก็คือลานขี้ยางนั่นแหละจ้ะเรียกลานยางเนาะ แล้วก็พี่สาวคนที่สองนี่แหละจ้ะ อันนี้มีหลานมีแล้วก็น้องกันน้องตันก็อยู่นี่ด้วยจ้า
อันนี้เข็มขัดนะคะ
ยายเข็มขับเหรอ
ใช่ น้องเฮิบล่ะน้องเฮิบไม่มา
ว่ายมาซ้ำถาหาบังเฮิบแท้
ไม่มาไม่ได้
มันละดื้อแท้ เอา กลับกับไผ่ โอ้ มาหอมไปกิน ไปกินข้าวแม่นว่าได้กินข้าวแล้วนั่นว่าหนูกินข้าวยังยังงั้นไปกินหมูกระทะบ้านยายรอนหนึ่งเลยวางสิละ
มาดูนี้
โอ้โห ถ่านมาเป็นถังเลยครับถ่าน ไปนั่งไหมอีล่าหอม ต้นหอมไปนั่งเลย โน่นทางโน้นก็ได้นะลูก ใส่จานให้ต้นหอมมันมีบ่จานตะเกียบไหม ผู้ใดอิ่มแล้วไปไหนอย่าถ่ายนะไปไหนกันมาจ๊ะ
ไปซื้อครบ
เหรอ ได้สากไหม ไม่ได้ได้แต่โคก โอ้ได้แต่โคกไม่ใช่โคก
หอยเต้ มานั่งตรง
มีอย่างนี้ปิ้งไก่หูหมู ทอดไข่กับมี อ๋อหมูย่างหมูกระทะนี่นะ อ๋อ please
เบิ่งลูกเจ้าร้องเพลง
ส่งให้ไหนจ้าจ๋า อันกิน
อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปติ๊กติ๊กไปทำไมไปทำไมอยากไป เค เอฟ ซี ไปทำไมไปทำไมเพราะว่าจะกินไข่ไม่ใช่ไก่
จะกินไก่จะกินตะไคร้เหรอ อีลากินอย่างบักม่วงเตี่ย
ปักม่วง
บักม่วงกินกับอย่างพริก
ปักไม้
พริกเกลือหวานบ่พลอยที่สู่ที่สู่เฮ็ดเป็นหวานนะบ่
ขึ้นเลย
เอ็มม่ามันคือกินได้วะที่จริงหน้าบ่เคยใส่น้ำตาลให้มันได้ บ่ใส่
อ้าว
มันคือกินเป็นบ่
มานอน แมวสอนวันนี้
อืมมาของ
เออ
มีอีกแล้วเหรอ
ไปกลับบ้านลูกน้อง น้องต้นหอมรออยู่ บ่อยากถ่ายรูปค่ะว่าเฮ็ดคือจะจ่ากับพลอยแล้วเอาไปไหนแล้วสองตัวน่ะ โอ้ไม่อยากถ่ายรูปเหรอ กระเป๋าเงินแสนยายมาสิ เบิ่งพี่น้องแม่เอม่าเป็นคนขับรถมาวันนี้เมียไปโอ้ยแล้วจะเอารถคันไหนกลับบ้านเราทีเนี้ย
ไม่อยากขายด้วย
ฮะใครมาขโมยขโมยรถซาเล้งยายนี่ ไม่อยากถ่ายรูปเลยถ่ายวิดีโอก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
มาแม่ มาแม่
บอ
แม่
bye bye
มาแม่
มาแม่มาแม่ เดี๋ยวยายจะตามไปทีหลังเด้อ ปัจจนี แม่อาม่าขับซาเล้งมาเนาะหลานคนนี้ก็ขับกลับ <laughs> เพราะมันเป็นซาเล้งเก่าของคุณยายนะจ๊ะลูกหลานก็ใช้ได้อันนี้ซาเล้งใหม่ยายยายเลิกจากบ้านสวนเนาะบ้านสวนเขาอะแล้วเขาก็มีกระติกน้ำมีอะไรเยอะแยะจ้ะแล้วเขาก็มาแวะกินข้าวบ้านลูกลูกสาวคนที่สองเขาจ้ะอ๋อใส่อาหารมันคืออะไรป้าได้กินดีใช่ไหม ของหมาได้ขนาด โอ้ให้แมวกินก่อนละจังหมา บัดนี้ก็ล่างกันละมั้งไม่ค้นกินบ่บัดนี้ <laughs> เรียบกักแต่ว่า ขันจะเอาวางลางนี่มา มากะสิกัดแมวมันบ่นี่ย่างอาหาร อืม
กับกัดตัวน้อยมันงานจะกินอยู่
ขันคอยจับขันคอยจับทับพี่เป็นยังไงนี่
เป็นหยัง
มันบ่เห็นหยังบ่
มันกระสวบด้วยแล้ว
อย่าสวบนะ ปลาอาหารแมวดีจังเลยมีทั้ง ปลา มีทั้งเส้น สุกี้ทอดไข่แม่ มีรสหุ่นนะเนี่ยเธอหมากระอยากเพราะหมาหมาต้องรอคิวว่าสั้น
อ้วนอีกแล้ว
พี่บอกว่าปลอนบอกว่าให้น้องแมวกินก่อน หมากินทีหลัง เอามันอิ่มเลยได้หัน ลดหุ่นเนาะแมวก็ได้เนี่ย เออกินหน่อยได้ป่ะหมาก็รออยู่กระวนกระวายอยู่หมาก็อยากกินแล้ว
เออเลียบ่วง
เลียบ่วง
เลีย
ตัวนี้เป็นการกินโชว์แบบ แบบเลียบ่วงเอาบ่วงซดน้ำแจ่วมะม่วงด้วยจ้ามะม่วงหมดแล้วเหลือแต่น้ำแจ่ว อยากกินอยู่นี่แต่ว่ามันซับว่าเป็นอยู่แกนนี่ไหม บ่ใส่นะลูกน้องนอนอย่างสองคนนั่นเอาเลียบ่วงให้ดูอีกหน่อย
เออเอาเลียบ่วง
แจ่ว เอาบ่วงใส่ เออบ่วงเอ้าบ่วงอันนี้คือซ่อนยาวคือขาแขจะร้อนจะซื้อมาจะใส่
อันนั้นแหละอันการแบบนี้นะเขาโฆษณา
ห้วยพาไปซื้อนี่น่ะ แซ่บบ่
อัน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 บ่วงก้านยาว
อ๋อ หมดเดี๋ยวนี้แหละน้ำมันยาย เอม่าพาน้องต้นหอมขับไปห้าหกรอบแล้ว เติมน้ำมันให้ยายนะ ครับอยู่ร้านอย่างปลาร้อนจะกลับแล้วจ้ะสามทุ่มกว่าหน่อยๆแล้วไปไปไป สามทุ่มแล้วยายก็ง่วงนอนแล้วยายยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เอ็มมาจะเลี้ยวนะ
ฮะ
เอ็มมาจะเลี้ยว
เลี้ยวเหรอ อืม สรุปต้องขับมาขับซาเล้งมาทั้งสองคันจ้ะเฉพาะคันยายมันไม่พอเนาะอันนี้พี่สาวคนที่สองก็เลยขับตามก้นมาจ้ะ แต่ซาเล้งยายเอมม่าขับ ส่วนซาเล้ง
ยายไปเปิดประตูให้
เออส่วนคุณยายนั่งกับอ่า
เอาขึ้นมาครับแก่แก่
ซาเล้งของลูกสาวคนที่สองจ้ามาถึงบ้านแล้ว เมื่อไรเตี๋ย
เออครับเรื่องแล้ว
บ่เล่นแล้วคำแล้วดึกแล้ว
ไป
เอาคือมีสามคนจ้าจ๋าอีบอยลงแล้วยังมีสามคน ตายวันนี้
เอาน่าเขียงผู้ใดอยู่เทั้งคอ
เสียใจไม่หยาน ก็บ่เปิดกว้างนะอ่อยเอ้ย อ่าต้นหอมเปิดให้กว้างหน่อยลูกเปิดเบาๆนะลูก ไม่ใช่เปิดให้กว้าง <laughs> อ่ะหลบพี่อามาเด้อ
เออเก่งเก่งเก่ง
อ่ะ อ่ะปิดประตูให้ยายอยู่ข้างนอก <laughs> คุณยายกลับมาก็หลับเลยจ้ะพี่น้องหลับแต่คือไม่สนิทเนาะจ้ะเนาะบางครั้งก็เราคุยด้วยก็คุยบางครั้งก็คือเราเรียกแม่แม่ก็เฉยเนาะจ้ะ แล้วทีนี้อันนี้แม่เอมม่าก็เลยมาให้ ได้ยกทรงมาให้แม่ตัวละร้อยได้จ้ะตัวหนึ่งแล้วก็ได้เสื้อแบบนี้ตัวละสามสามตัวร้อยไม่มีมันหมดก็เลยได้ตัวละหกสิบเก้า สองตัว ร้อยยี่สิบจ้ะที่จริงคุณยายเขาจะชอบสีครีมนะจ้ะมันไม่มีก็เลยได้สีดำกับสีแดงเลือดนก สวยไหม
ว่าเสีย
อืม มันมีเนาะสีอื่น อันนี้ตัวละร้อย สามตัวร้อยผมมีไส้น้อยนั่น
ก็ให้ผู้ชายกับพันหนึ่งค่าของเรา กับเป็นสี่พันตัวกับไปดองกับเอาเงินตัวใส่ได้พันหนึ่งเบิดหนึ่ง
อืม อืม
ของตัวห้าร้อย ใส่ให้เพิ่นห้าร้อยแล้วก็ผูกแขนเพิ่นละร้อยหกเจ็ด เซลไอ้ไล่สามร้อยถึงพัน
ยายใส่เสื้อในสามสิบหกจ้ะแต่ว่าตัวละร้อยน่ะสามสิบหกครับสงสัยอาจจะเป็นยางมันดีเนาะจ้ะสองตัว ร้อยยี่สิบน่ะใส่ได้ ก็เลยเอาไปคืนแล้วจ้ะตัวละร้อยไปเปลี่ยนเอาตัวใหม่ ไปเปลี่ยนเอาตัวใหม่แต่เอาเป็นของแม่เอมม่าด้วยจ้ะเพราะแบบคนแก่บอกของยายไม่มีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ตื่นเช้ามาก็มาแอบถ่ายพี่ออยนอนแล้วก็ให้น้อง น้องต้นหอมนอนกลางเพราะว่าต้นหอมจะตกเตียงพี่ออยเลยบอกว่างั้นนอนกลางก็ได้อันนี้ก็เอมม่านอนทางโน้นส่วนแม่เอมม่านอนโซฟาตรงนี้จะเป็นเป็นโซฟาแบบทำเป็นเตียงนอนได้เนาะจ้ะดูอากาศข้างนอกก็สดใสเลยจ้ะขอบคุณทุกคนด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอมม่าขอบคุณมากๆจ้ะบ๊ายบาย